วันนี้นะครับก็คือเป็นสิ่งที่น่าตกใจมากก็คือแบบ ตั้งแต่วันนั้นที่ผมหัน มาเชื่อพระเจ้าก็สิ่งดีเกิดขึ้นกับผมเยอะมากเลย
อืม
และพี่ผมเป็นแบบกินเวย์อัดเวย์เยอะเกินไปเลยน้ำตาลในนี้เยอะก็คือพี่ผมก็เป็นแบบ ก้อนนี้ผมก็ไปอธิษฐานตามคุณครูบอกว่าให้อธิษฐานอย่างนี้
อืม
ขอพระเจ้า รักษา พี่ของลูกให้หายด้วยเถิดอาเมนแล้วผมก็ให้พี่พูดว่าอาเมนแล้วก็วันต่อมาหรือว่าวันนี้พี่คุณหมอโทรไปบอกอาของพี่ว่า
อืม อืม
ออกได้แล้วแต่ต้องรอ4 โมงก่อน
อืมออกจากโรงพยาบาลอืม อืม ครับก็เป็นประสบการณ์ที่น้องปั้น ได้ประสบการณ์กับพระเจ้าใช่ไหมไปอธิษฐานเผื่อพี่นะครับ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าเนาะครับแล้วทำให้เรามีความเชื่อในพระเจ้ามากขึ้นไหม
มากครับ
มากครับโอ้ขอบคุณพระเจ้าครับเพิ่งเชื่อพระเจ้าได้กี่วันเนี่ย
ลืมนับ
<laughs> อ่ะอาทิตย์2อาทิตย์
ใช่2 อาทิตย์
เพิ่งเชื่อเจ้าได้2 อาทิตย์
แต่ใน 2 อาทิตย์ก็คือมีเรื่องดีๆเพิ่มขึ้นเยอะเลย
เออใช่
อย่างเช่นอาจารย์ให้งานน้อยกว่าเดิม
ครับ
อะไรประมาณนั้น
<laughs> เออ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้านะก็ให้น้องปั้นดำเนินในความเชื่อของพระเจ้ามีอะไรก็อธิษฐานกับพระเจ้าได้เลยตลอดเวลานะครับพระเจ้ารอฟังเราตลอดเวลา โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย อาเมน